FC หลายท่านขอให้แม่หญิงรีวิวนมอินเดียให้ดูนะคะว่ามีชนิดไหนบ้าง วันนี้ก็จะพามาดูเลยค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เริ่มกันที่ถุงแรกเลย นี่คือถุงละ 1 ลิตรนะคะ สีชมพู เขาบอกว่ามันคือนมวัว อันนี้คือเป็น standard ที่ใช้กันนะคะ เป็นมาตรฐาน ส่วนสีเขียวเนี่ย อันที่ชี้ให้ดูก็คือเป็นวันที่ผลิตนะคะ และด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีตารางโภชนาการให้ว่ามีไขมันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ปกตินะคะ ส่วนสีส้ม นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นมทั้งหมดนี้คือเป็นนมพาสเจอไรส์ทั้งนั้นนะคะ ทีนี้แม่ก็จะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละสีเนี่ยมันคืออะไร เริ่มจากสีชมพูก่อนนะคะ สีชมพูเนี่ยก็คือเป็นนมวัว คาดว่าเป็นนมวัวล้วนๆนะคะ ไม่ผสมนมอื่น ส่วนสีเขียวเนี่ยได้ยินว่าน่าจะผสมนมควาย เพื่อให้เขาเรียกอะไร คุณค่ามันเพิ่มมากขึ้น ส่วนสีส้มนี้นะคะ น่าจะผสมนมควายในปริมาณครึ่งๆเลย เพื่อให้ได้ปริมาณไขมันที่มากกว่านมวัว เพราะว่านมควายเนี่ยจะมีไขมันที่มากกว่านมวัวนะคะ คือถ้าเราดื่มนมชนิดนี้ประจำเนี่ยอ้วนแน่ๆเลย ไขมันเยอะนะคะ แต่ทำไมเขาถึงจัดให้ต้องมีไขมันในนมประเภทนี้เยอะๆ เพราะว่าเขาเอาไปทำเนยใส เอาไปทำ butter ทำเนยสดนะคะ ทีเนี้ยคนที่เนี่ยถึงแม้ว่านมจะพาสเจอไรส์มาแล้ว แต่เขาก็ยังต้องการที่จะต้มนมให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่านมที่ยังไม่ต้มอ่ะ ถึงแม้ว่าจะพาสเจอไรส์แล้วเนี่ยก็มันเหม็นคาว ต้มอีกทีหนึ่งเหมือนกับมั่นใจว่าสุกแน่นอน เขาว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้เราจะมาต้มนมเพื่อเอาไปทำไอศครีมกันค่ะ แม่หญิงจะใช้เป็นสีเขียวกับสีชมพูผสมกันไปเลยนะคะ เพื่อความเข้มข้น เดี๋ยวเราจะต้มนมให้เหลือแค่ลิตรเดียวพอ ที่เห็นนี่คือ 2 ลิตรนะคะ ดูระดับนะคะในหม้อก็ได้ประมาณครึ่งหม้อ เดี๋ยวเราจะต้มลงไปให้เหลือน้ำลดลงไปครึ่งนึงเลยค่ะ แล้วคลิปหน้าแม่จะพามาทำกุลฟี่จากนมหม้อนี้